สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศ์ษานะครับ วันนี้พาเพื่อน เอฟ ซี นะครับมา เก็บผักพื้นบ้านนะครับ แคนานะครับซึ่ง กำลังออกนะครับ หล่นเต็มต้นนะครับ แคนานี่ก็จะเป็น ต้นไม้ เป็นไม้สมุนไพรคือกันครับพื้นบ้านเรามีรสขมนะครับดอกเขา ลำต้นก็สูงนะครับตัวนี้ผมปลูกไว้ อย่างปีที่ห้าครับผม แต่มื้อนี้พามาเก็บครับแคนาครับหลายครับครับ เก็บไปแบ่งปันพี่น้องครับให้กิน ขายถุงสิบบาทครับถ้ามันออกหลายก็คือจะบ่ได้ขายนะครับแจกครับ บางคนนะครับก็สามารถที่จะเอาไปดองครับไปดอง ไปดอง เก็บไปครับ หลายครับ เต็มต้นเลยครับ ขายได้ครับเป็นกำละสิบบาท ตอนนี้ก็เริ่มหากินยากนะครับอยู่ในทุ่งนาเพราะว่าจะโดนขุด ไปบ้านจัดสรรเบิดแล้วครับ บ้านจัดสรรหรือว่าตาม แหล่งศูนย์รวมต้นไม้นะครับที่เป็นบ่อนต้นไม้นะครับ ซึ่งก็สามารถเอาไปปลูกไว้พอได้กินตามบ้านเฮานะครับปลูกไว้ต้นหนึ่ง ก็สามารถ ได้กินเหลือเฟือนะครับ บางคนก็เอาไปดองครับ ไปดองไว้กินกับน้ำพริก ลวกนี่บางคนก็ไปแกงนะครับ หลายครับเจ้าของหลาย เจ้าของในที่นี้คือมดแดงครับมดแดงกับผึ้งครับ มาพร้อมกันเลยครับ เก็บแคนาครับ หลายครับนี่บางคนก็ต้องออกไปแต่เช้าเพื่อจะให้ทันคัน แต่อยู่นี่อยู่บ้านนะครับอยู่หลังบ้านครับ ซื้อเข้ามาต้นห้าสิบบาท ห้าปีที่แล้วครับ เยอะครับเยอะ หนักใจแต่น้ำมดแดงล่ะครับหลาย นี่เป็นดอกบานมันครับ ถ้าดอกตูมก็ เดี๋ยวพาเพื่อน เอฟ ซี มาเบิ่งดอกตูมครับ นะครับ ดอกตูมเขา ดอกตูมเขา ดกมากครับ ต้นนี้ดกมากเลย ครับ ออกนอกฤดูนะครับ ออกตลอดนะครับ แต่ว่าปีนี้น้ำบ่หลายครับ พาเพื่อน เอฟ ซี ย่างเบิ่งเก็บ กิน งัวยังกินครับ อยู่ข้างบ้านเพิ่นเลี้ยงงัวครับ สี่สิบห้าสิบโตวครับ เลี้ยง บรรยากาศพามาเบิ่งครับ เก็บ แคนา เดี๋ยวไปเก็บผักหวานต่อครับ หมดเยอะ อ่า หมดเยอะ หมดเยอะ ครับ นี่คือแคนาครับ ครับ เก็บดอกแคแล้วเดี๋ยว เก็บผักหวานต่อนะครับ กำลังแตกยอดหลายครับ มีคนสั่งอยู่ครับ ครับกำลังออกเลยครับผักหวาน มีอยู่สี่สิบต้นครับ เริ่มขายได้แล้วครับ เริ่มขายได้แล้วครับ เก็บแคมื้อนี้พาเบิ่งเก็บผักนะครับ เบิ่งบรรยากาศ ยามเช้าครับ จักเสียงนกเสียงกานะครับ อยู่บ้านผมบ่ค่อย อ่า บ่รบกวนเขาครับ ให้เขาอยู่ไปเลย นกก็สิเสียงหลายบ่แม่นเสียงประกอบฉากนะครับ มัน เพิ่น เขามาอยู่เขาร้องเต็มเลยครับ ยามเช้ามานี่ เสียง เสียงนกเสียงกาเนี่ยครับ มาเบิ่งบรรยากาศครับผม แต่ก่อนเราจะไปเก็บพู้นแหล้วขึ้นเขาพู้นล่ะครับ ขึ้นเขาจั่งสิได้ เพราะว่าโดยปกติผักหวานป่านั้นจะอยู่เขาครับผม ตอนนี้ผมจำลองมาแล้วครับ เอามาปลูกอยู่บ้านครับ ว่าปลูกยากหลายก็ต้องดูแลเขาดีๆครับ ติดเบิดแล้วครับ สี่สิบต้นนะครับ เก็บ กินเหลือเฟือครับ กินเหลือเฟือละ กินเหลือเฟือเหลือเอาไปขายแล้วครับตอนนี้ ตัวนี้เพาะเม็ดครับ ตัวนี้เพาะปลูกเพาะปลูกจากเพาะเมล็ดครับ เพาะเม็ดซื้อต้นสิบห้าบาทครับ เพาะเม็ดใบเขาก็จะบ่ทันใหญ่ปานใดครับ สูงประมาณเมตรหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปเก็บทางผุนครับ สามสิบกว่าต้น ปลูกจากกิ่งตอนครับ กลางแจ้งตัวนี้ พาเก็บยามเช้าครับ กลางแจ้งต้นน้อยเนี่ยบ่ทันเก็บปล่อยให้เขาแตกครับ กำลังแตกครับ ติดดี สังเกตเบิ่งปลูกกลางแจ้งนี่ใหญ่อยู่ครับ แต่ใหญ่ช้าครับ บางคนอาจจะมีวิธีในการปลูกก็คือใส่เข่งครอบไว้นะครับ หรือว่าจริงๆผมก็คือบอกว่าต้องเป็นพืชพี่เลี้ยงครับ ต้นมะขามเทศดีสุด เด็ดกันเลยครับ อ่อนซ้อนครับ เด็ดเข้าไปเลย อย่าไปเบิ่งต้นใหญ่ๆครับ ครับกำลังแตกครับ ให้ยางเก็บครับ เก็บไปพอดีเพิ่นสั่ง ยังบ่ได้ให้ผลผลิตเต็มที่ครับ เก็บแค่หน้าแน่แล้วก็ผักหวานป่านะครับ แตกยอดดีครับ ในฤดูนี่จะแซ่บครับ ถ้านอกฤดูเขาไปบังคับเขาออกมันจะแข็งเนี่ยครับ บ่แซ่บ ถ้าอยู่ในฤดูนี่ อย่างเราเอาไปขายเนี่ยเขาจะบอกว่ารสชาติมันจะมันจะดีครับ ของในฤดูนะ ถ้านอกฤดูก็จะบ่ค่อยบ่ค่อยดีว่าซั่น นี่ก็เป็นแนวความคิดของผู้บริโภคนะครับ หรือคนกินเฮานี่ครับ กำลังใหญ่ครับ กำลังใหญ่ ผมปลูกไล่รุ่นมาครับ แตกครับ ปล่อยให้เขาแตก ตอนนี้แตกเบิดครับ การแตกก็แสดงว่าหากเขาเดินดีครับ มาเก็บต้นใหญ่ๆครับ พามาเบิ่งว่า อ่อนซ้อนบ่ครับ นี่ครับ กำลังแตกเลยครับนี่ ยอดระดับนี้แหละ มีผ้าทางช่องสิทธิพงษ์ศรีวงศานะครับพามาเบิ่ง การเก็บผักหวานนะครับเก็บดอกแคนาครับ ธรรมชาติธรรมชาติ สวยงามเลยทีเดียวครับ แตกครับแตก กำลัง ในฤดูนะครับจะ กินแซ่บครับ ผมก็จะเก็บยอดที่ บ่แก่นะครับเอาแบบ พอดีกินเลยครับ ยอดขนาดนี้นะครับ พันยอดทองครับ แต่ถ้าอยู่โฮมก็จะออกเขียวเนี่ยบ่เหลืองครับ อ่า ก็มีผลอยู่ครับว่า เราใส่ปุ๋ยนะครับตัวนี้ผมจะให้ปุ๋ย อ่าอินทรีย์ครับเป็นขี้แพะหมักนะครับผมแล้วเดี๋ยวเอา ของไก่ ของไอ้ขี้เป็ดนะครับมาผสมผสมให้เขาได้แตกเนี่ยครับเพราะมันจะมี ไนโตรเจนหลายนะครับแต่ก็ ทยอยใส่ไปอย่าใส่หลายครับ สำคัญก็คืออย่าให้ขาดน้ำช่วงนี้พยายามรอเลี้ยงไว้เรื่องน้ำครับ ให้น้ำให้ปุ๋ยช่วงนี้จะแตกยอดออกมาหลายอยู่ครับ เบิ่งการแตกของเขาครับ ต้นหนึ่งก็ได้หลายนะครับถ้าต้นใหญ่นะครับ นี่ของผมผมก็เก็บ ก็ได้หลายตังค์อยู่ครับ สี่สิบต้นนี่ถ้าเกิดว่าใหญ่นี่เก็บบ่ทันครับ ก็คือ เพื่อน เอฟ ซี เบิ่งครับ ยอดกำลังพอดีกินครับ เยอะครับ กำลังย่างเก็บได้สบายเลยครับ คงจะบ่ให้ต้นสูง พอปานใดครับ พายางเก็บผักหวานครับเบิ่งครับเบิ่ง ยอด เก็บดอกแคเก็บยอดผักหวานนะครับก่อนไปเฮ็ดงาน เอาไปส่งเพิ่นเพิ่นสั่งมาอยู่ครับว่าอยากกิน ขายบ่ได้ก็แจกแบ่งปันครับ ตามแนวของพ่อหลวงเราครับ อยู่ห่มครับยอดจะเขียว แต่พอดีกินนะครับ แต่ก่อน ขึ้นเขาแล้วครับจึงได้กิน เพราะว่าหวานมันจะอยู่เขานะครับ แต่ตอนนี้ ปลูกได้แล้วครับ ปลูกได้เยอะนะครับกระจายทั่วประเทศแล้วครับตัวนี้ก็เป็นดินหน้าดินดำเขา ผมปลูก ถือว่าได้ผล ตอนนี้ผมกำลังแตก พาเก็บผักครับมื้อนี้ แคนาผักหวานป่าครับ เสียงนกเสียงกายามเช้าครับจังได๋ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ตอนนี้ก็ แปดพัน ซับสไครบ์ นะครับขอบคุณหลายๆนะครับที่ ตามช่องผมนะครับสิทธิพงษ์ ศรีวงศานะครับ จังได๋ก็ ครับที่ติดตามบ่ว่าจะเป็น แฟนคลับในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทางช่องสิทธิพงษ์ ศรีวงศานะครับ สวัสดีครับ